บักโอม คือนั่งเล่นโทรศัพท์จังซั่นคือปล่อยให้น้องล้างจานผู้เดียว
โอ้ย เมื่อยเด้
เบส เฮ็ดหยังอะลูก ไปล้างถ้วยล้างจานให้แม่แหน่เป็นหยังอะลูก
ได้ครับแม่
เฮ้ย ลูกชายหล่าคือค้ำคือคูณแท้ใส่ก็ง่าย
เออแม่ ว่าแต่ถ้วยจานมันหลายอยู่บ่
กะเติบหนึ่งอยู่ลูก
อู้แม่ถ้วยจานหลายปานนั้นผมมาสิล้างเบิดเอา
ลูกก็เอิ้นอ้ายมาซอยติล่ะลูก ว่าแต่ อ้ายมันอยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้
อู้มันก็เล่นเกมอยู่ในเรือนล่ะแม่ มันสิเฮ็ดหยังล่ะแต่ละมื้อ
หุ้ยบักอันนี้เล่นแต่เกม ไปเอิ้นมันมาซอยไปลูกไป
ได้ครับ มาแม่ล้างถ้วยล้างจาน
ล้างอีหยังกูเฮ็ดรายงานอยู่นี่
คันมึงบ่มากูบอกแม่เด้
เออ โอ้ จะแม่นต้องฟ้องแม่เก่งครับ
ไอ้เอานี่โทรศัพท์ เล่นเกมหานี่เดี๋ยวล้างเองนี่
เออจังซี่ได้ไหม
บักโอม คือนั่งเล่นโทรศัพท์จังซั่นคือปล่อยให้น้องล้างจานผู้เดียว
โอ้ย เมื่อยเด้
เห็นบ่นั่นน้องมันล้างผู้เดียวมันก็สิเมื่อยตัว
มันบ่แม่นจังซั่นได้แม่
สิบ่แม่นได้จั่งใดแม่เห็นอยู่นี่เจ้าของมานั่งเล่นโทรศัพท์เสย
โอ้ยเมื่อยเด้ว่าเมื่อยเด้
นั่นเห็นบ่น้องมันเมื่อย เป็นอ้ายแนวใดบ่ซอยน้อง น้องมันแฮ่งแต่ผู้น้อยๆอยู่
แม่นครับแม่
ไปซอยน้อง เป็นอ้ายแนวใดเอาเปรียบน้อง
มึงเฮ็ดเลยมึงเฮ็ดเลยแม่บอกมึงเลยมึงเฮ็ดแม่เร็ว
ลูก เสื้อผ้ามันเต็มตะกร้าแล้วเอาไปซักแหน่
เบสมึงเอาไปสั่งแน่กูเฮ็ดงานอยู่
บักอันนี้ก็ใส่แต่น้อง น้องมันแฮ่งแต่ผู้น้อยๆอยู่ ไปไปไปเฮ็ดซอยกันนั่นล่ะก่อนมาเฮ็ดงานนั่น
แม่นครับแม่เฮ็ดซอยกันตัวมันจังสิแล้วเร็ว
นั่นเห็นบ่น้องมันยังหูจะคว่ำไปไปฟ้าวไป เอาไปซักซะมันแดดนั่น
เฮ้ยบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเอาไปเอง ฮัลโหล เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เอาบ่ เขากำลังตากเสื้อผ้าคือกัน ครับ เฮ้ย เธอ แค่นี้ก่อนเด้อโอเค โอเค อ้ายเอานี่โทรศัพท์พูนไปนอนเล่นอยู่อู่พูนไป
อีหยังมันสิแล้วแล้วเดี๋ยวอ้ายเฮ็ดเอง
บ่บ่เดี๋ยวผมเฮ็ดเองไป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  โอ้ยฮ้อนเด้ฮ้อนอุ้ยฮ้อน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 
โอม มึงคือให้น้องตากเสื้อผ้าผู้เดียวน้องมันสิฮ้อนแดดตัวเป็นอ้ายภาษาอีหยังนี่
โอ้ยเดี๋ยวแม่ฟังผมก่อนแม่ฟังผมก่อน
สิฟังอีหยัง ไปไปไปหาตากเสื้อผ้าซอยน้องพุ่น
ครับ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 
ตากแล้วก็พากันไปเอาน้ำให้ควายน้ำเด้อได้ยินบ่ล่ะ
ครับ เบสมึงจะเล่นโทรศัพท์เลยนะมาซอยกูเบิ่ง
โอ้ยอ้ายก็เฮ็ดไปก่อนติล่ะเดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดทีหลังดอก
ฮู้จังสี่อยู่เบิดปี
เฮ้ย ไอ้มาถึงที่ข่อยแล้ว
อิหยังของมึงนี่
เออถึงที่ข่อยแล้วไปไปเอาโทรศัพท์ไปนั่งหุ่นไป
เออจังสีเนี่ยแม่ ซอยดอกซอยกันดัวคนยังเมื่อยอยู่ ฝ่าเด้อ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเด้ว่ะน้ำก็นักโอ้ยเมื่อยก็เมื่อย
อีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วเป็นหยังก็บ่เฮ็ดซอยน้องเดี๋ยวนี้เฮ็ดซอยกันก็แล้วไว้ตัวไม่เฮ็ดแต่สิคำอยู่นี่
แม่นอยู่แม่มันแม่นแต่สีคำอยู่นี่อู้
เดี๋ยวก่อนแม่ฟังผมก่อน
สิฟังอีหยังแม่เห็นแต่โตเล่นโทรศัพท์ ดึกถิ่มซะบ่นอ
นั่นๆแม่มึงติล่ะไม่เห็นหน้าเห็นตาใส่อยู่นั่น
สิมองอีหยังน้องไม่เห็นแต่เมื่อยมายามใดก็เห็นแต่น้องมันเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
อุ้ยแม่เขาเฮ็ดอยู่หั่นนี่
อย่ามาตัว
แม่นแม่มันตัวอย่าไปเสือมันเด้อไม่แต่ผมไหลเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
ไปลูกเฮาไปหากินหมูกระทะกันสิไปไหนก็ได้ปล่อยให้มันเฮ็ดผู้เดียวอยู่หั่น
โอ้ยบักขี้ขาเอ้ย มันยิงเอ้ย กูคือหน่อยใจเถอะวะ กูสิดึกเป็นหยังล่ะเกือบผมเกือบเปื่อนให้เก่า